วันนี้นะคะเราขอถ่ายวิดีโอให้ท่านชม กระท่อมไม้ไผ่ แล้วก็มีเต็นท์กระโจมกางอยู่ภายในนะคะ ติดกับเต็นท์กระโจมที่เป็นปูนๆนี้คือห้องน้ำนะคะเผอิญว่าวันนี้มีลูกค้าจองให้เรากางเต็นท์กระโจม เต็นท์กระโจมนี้มีขนาด 4x4 เมตรนะคะ ถ้าลูกค้าไม่จองเราก็จะไม่กางให้ เมื่อลูกค้ากลับไปแล้วเราก็ เก็บทุกครั้งนะคะ เพื่อความสะอาด ภายในนะคะ อันนี้จะเป็นที่นอนลมของ Bestway แล้วก็ปูทับด้วย topper รับรองว่านอนแล้วท่านจะติดใจนุ่มเหมือนท่านกับนอนเตียงที่บ้านเลย ภายในของเรานะคะมีแอร์เคลื่อนที่ยี่ห้อ JPX 12,000 BTU แล้วก็มีพัดลมด้วยนะคะ เผื่อว่าท่านใดบอกว่าแอร์มันไม่เย็น เปิดพัดลมได้ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะบอกว่าแอร์ที่นี่เย็นจริงๆนะคะ ภายในมีที่นั่งกว้างขวางเลย รับรองว่าเต็นท์เราไม่ได้เล็กนะคะ อย่างที่ท่านคิด ลองมาดูนะคะ ภายใน สามารถเปิดออกด้านหลัง ชมวิว บรรยากาศบ้านสวนนะคะ ด้านหลังจะเป็นบ่อน้ำ อันนี้บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ลมพัดเย็นสบาย รับรองว่าท่านมาแล้วท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอน ภายนอกนะคะ เราปูเสื่อไว้ให้ท่านนั่งเล่นในยามเย็นและยามเช้า มีมุมกาแฟไว้ให้ท่านด้านนอกด้วยนะคะ ท่าน จะมานอนฟังเสียงนกร้อง นานาพันธุ์นานาชนิด กลางคืนก็มาชมหิ่งห้อยด้วยกันนะคะ เรียนเชิญใครที่รักธรรมชาติ อยากให้ธรรมชาติบำบัด อยากพักผ่อนจริงๆ มาที่เรานะคะ อิควายแคมป์ปิ้งค่ะ ขอบคุณค่ะ